สวัสดีช่วงบ่ายครับเมื่อวานไม่ขยันนะครับ อัพไปแล้ว delete ทิ้งวันนี้ก็ขออนุญาตมา หาแนวทางให้นะครับ มาหาแนวทางมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อวานออกอะไรครับ เมื่อวานก็70 88 96 86 22แล้วก็42เบิ้ล2รอบนะครับ22 88วันนี้ก็เราก็มาดูแนวทางนะครับแนวทางวันนี้ นี่ มันขาดศูนย์ไม่ได้นะครับมันต้องมีศูนย์นะ ศูนย์ก็ประมาณเนี้ย นะครับใส่ศูนย์เข้าไป นี่ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ <coughs> เราจะไปเวียดนามกัน นะครับ เริ่มจาก ตัวเบิ้ลเลยนะครับ นี่ครับ มันน่าจะมีให้เห็นนะครับพวกเบิ้ลนี่ก็ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อันนี้น้อยนะครับที่น่าลงทุนนะฮะ ลงทุนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ คุณจะไม่มีทางผิดหวังนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ อาจจะมีมาให้เห็นอีกนะครับ นี่ครับ หลักร้อยเราก็ให้แล้วนะครับตัวนี้อาจจะมีมานะฮะ อาจจะมีมานะฮะให้เห็นอีกนะครับ ไม่รอบใดก็รอบหนึ่งแหละครับมีแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับ พวกที่ติดหนึ่งนะครับน่าจะมีให้เห็นนะครับหนึ่งเนี่ย หนึ่ง ติดหนึ่งนะครับวันนี้เอาแค่นี้นะครับ ไม่เอาเยอะนะครับ ต่อมานะครับต่อมาเราจะข้ามไป กลับมายังสปป.ลาวนะครับหลังจากที่ข้ามไปเวียดนามแล้วตอนนี้เราก็ถอยมา เอ้าลืมศูนย์ไปนะครับศูนย์ก็ดีนะครับศูนย์ก็อร่อยนะครับอย่าทิ้งเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์นี่เขาก็ มีพลังนะครับ ร้อนแรง ร้อนแรงมากๆนะครับเลขศูนย์เนี่ยก็ได้ เอาต่อมานะครับเราจะไป กลับมาอย่างลาวของเรานะครับ ลาวพัฒนาลาววันนี้ก็ เราก็ อยู่ที่วันที่6นะครับ เรามาวิเคราะห์ลาวเนี่ย เราวิเคราะห์ลาวไม่แม่นหรอกครับแต่ว่ามีคนขอมา เมื่อวานนี้ เมื่อวันที่4นะครับ เราก็วิเคราะห์ว่าเลข1จะมาก็มา15นะครับแต่ ที่ให้ไปนี่ก็ไม่ถูกนะครับไม่มีหลัก5เลยนะครับ วันนี้เราขอชิมตัวนี้นะครับ วันนี้ก็ เราจะชิมตัวนี้นะครับ ติด9นะฮะติด9มา เรามาช่วยเดานะครับ แฟนประจำก็ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ได้นะครับ น้ำใจ จะได้มีกำลังใจนะครับ ทำไปแล้วไม่มีคนกดใจไม่มีคนดูว่า ตัวใครตัวมันในไม่ช้า เอาต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือตัวนี้นะครับ เราชอบเลข5นะฮะ เราชอบเลข5มากๆ แล้วก็ เลข1จะมาอีกไหมก็ไม่น่ามานะครับน่า จะมีเบิ้ลด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ เอาละฮะ หลักสี่ก็ชอบอยู่นะฮะ นี่3ตัวจะให้เลขอะไรดีนะครับ เอาเดาสักอันหนึ่งเลยครับ เอาตัวนี้แหละครับตัวเดียวนี่แหละ ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับ ไปก่อนละครับ เสียเวลามามากแล้วนะครับไปก่อนบ๊ายบาย ขอให้โชคดี